คุณยายท่านหนึ่งวัย แปดสิบสาม ปีนะคุณผู้ชมเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาคุยแล้วคุยทีหลายวันเลยนะคะจนคุณยายเนี่ยสนิทใจเลยเชื่อเลยว่าเป็นตำรวจจริงๆแต่พอตำรวจจริงๆเนี่ยมาเนี่ยสิคุณยายกลับไม่เชื่อ
ค่ะ อืม
เอาเกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
ทางนี้ก่อนนะมาคุยกันสว่าง
คุณอามาอยู่ก่อน
ค่ะค่ะไม่ไม่ไม่เข้าบ้านนะคะ
สว่างก่อน
ไม่เปิดค่ะเข้าบ้านนี้ไม่เปิดเลยค่ะ
เอาไม่เปิดก็มาใกล้ๆมันมืดมันมืดพี่
ก็มาใกล้ๆฮะนี่คนกันเองฮะ
ค่ะค่ะ
ตุ้มนี่พี่น็อต
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วพี่สจีคุยอะไรกับใครอยู่
ไม่ไม่บอกค่ะไม่บอกบอกไม่ได้เลย
พี่คอลเซ็นเตอร์หลอกเอาเงินหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ไม่ยังไม่พูดเลยค่ะ
อ่ะ
เคลียร์แล้วค่ะเรื่องนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
นัดนัดป่ะจ๊ะ
ไม่มัน คุณพี่มันยังไม่เคลียร์ครับ
เอายังไม่เคลียร์พี่
ค่ะค่ะ
เงินน่ะของพี่
พี่ฟังเขา
เงินน่ะของพี่มันไปแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันไม่ได้คืนให้หยุดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
หยุดทำธุรกรรมการเงินกับใครเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอ่อเบอร์
ค่ะ
ป้าตำตำรวจจริงนะ
เบอร์ที่คุณอาโทร
พี่
ครับ
ไปมันเป็นเบอร์
พี่ฟังตำรวจนะ
ค่ะ
บัญชีม้า
พี่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
แล้วมันจะขึ้นที่
พี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ค่ะ
บัญชีที่คุณ คุณป้าสจีโอนไปอ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่คุยกับใครอยู่คุณ
ค่ะ
มันเป็นบัญชีม้า
นัทได้ป่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งตำรวจเขาตามอยู่แล้วตอนเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เขาเช็คมาแล้วว่าป้าโอนเงินเข้าบัญชี
ค่ะ
ครับตอนนี้ตำรวจมานะฮะจากสนพระโขนงเนี่ยเขารับ
นี้อ่ะไป ไปหลายล้านแล้ว
ค่ะ
ช่วงใหม่ที
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นมันคือบัญชีม้ามันคือแก๊งคอล
ให้ให้วสี่มา รวดเร็ว
ค่ะ
เซ็นเตอร์
เชิญทางนี้ก่อนนะมา
อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะย้อนภาพให้ดูนะคะเป็นจังหวะที่ตำรวจสน.พระโขนงตะโกนคุยกับคุณยายอายุ แปดสิบสาม ปีแล้วนะคะก็คุยกันข้ามรั้วแบบนี้แหละค่ะบอกว่าคุณยายอย่าโอนเงินให้มิจฉาชีพอีกนะคะหลังจากที่ทางธนาคารเนี่ยเขาพบความผิดปกตินะคะเนื่องจากว่าคุณยายไปถอนเงินออกมาหลายล้านบาทเลยก็เลยมีการประสานไปที่ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ก็คือ โอ เอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่งคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องจำหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งสี่
ค่ะ หนึ่งสี่สี่หนึ่งเลขสลับกันแบบนี้หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วอันนี้น่ารักมากนะธนาคารเขาเขาไปเจอความผิดปกติที่คุณยายถอนเงินเยอะอ่ะก็เจ้าหน้าที่ธนาคารละค่ะเป็นคนโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งอ่ะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูหน่อย
ให้ได้ใช่ค่ะคุณผู้ชม อืม ใช่ บอกว่าให้มาดูหน่อยคุณยายอยู่บ้านคนเดียวหรือเปล่ามีอะไรไหมเพราะว่าธุรกรรมทางการเงินของคุณยายผิดปกตินะคะปรากฏว่าพอตำรวจมาถึงบ้านคุณยายไม่เชื่อค่ะแล้วก็ยังคุยโทรศัพท์กับตำรวจปลอมที่ถือสายรออยู่ตลอดเวลาด้วยไม่เชื่อด้วยนะคะว่าตำรวจที่มายืนหน้าบ้านเนี่ยเป็นตำรวจจริงจนตำรวจเนี่ยอ่อนใจทำได้เพียงแค่ประสานงานเรียกผู้นำชุมชนให้เข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมรวมไปถึงเพื่อนบ้านด้วย
นั่นน่ะสิ อืม นั่นน่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คดีนะครับ
ค่ะค่ะไม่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 ไปป้าไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะ
ไปแจ้งความครับ ป้าอย่าโอนให้มันต่อนะ
อ่าไม่ไม่โอนค่ะไม่โอน
โอนไปเท่าไหร่แล้ว
จำไม่ได้ค่ะ
โอ
คุณอ้ย่ามาถามอะไรป้าเลยนะ
ป้าโอนไปสี่รอบแล้วเนี่ย วันนี้ป้าก็โอนไปนะประมาณบ่ายโมงกว่านะ
ค่ะ
อย่าไปโอนอีกป้ามันเป็น คอลเซ็นเตอร์ อย่าไปเชื่อมัน อันนี้ตำรวจมาตามเนี่ย
เนี่ย
คุณค่ะรับทราบค่ะ
ป้าโอนไปสี่แสนห้าเนี่ยวันนี้
ค่ะคุณอยู่สถานีอะไรอ่ะ
พระโขนง
พระโขนง
นี่พระโขนงตอบพร้อมกันหมดเลย
ก็คุณยายเชื่อว่าในสายอะตำรวจจริง แต่ที่มายืนอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยคุณยายไม่เชื่อว่าตำรวจถึงได้ถามไงว่าตำรวจเหรอจากไหนล่ะเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
พอดูท่าทีแล้วคุณยายเหมือนจะไม่ค่อยไว้ใจไม่ค่อยเชื่อใจตำรวจแล้วไปเรียกผู้นำหมู่บ้านมาไปเรียกเพื่อนบ้านมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะคะทีนี้
ใช่ค่ะกว่าจะเจรจากันได้นะคะ ใช้เวลานานพอสมควรค่ะ ล่าสุดคุณยายมาแจ้งความแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน แต่ว่ายังไม่ได้เงินคืน
ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูหน่อย นี่แหละค่ะ ไทม์ไลน์ในการโอนเงินของคุณยาย
หมดไปเท่าไหร่ สามกันยาค่ะฝากเงินสดเข้าบัญชีธนาคารแห่งหนึ่ง สามล้านห้าแสนบาทวันรุ่งขึ้นเลยสี่กันยาค่ะโอนไปละ สี่แสนบาท ห้ากันยาโอนออกอีก สามแสนบาท แปดกันยายนโอนออกไปอีก สามแสนบาทแล้วก็สิบกันยายนโอนอีก สี่แสนห้าหมื่น บาทรวมทั้งหมดที่โอนออกไปเนี่ย สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเกือบห้าล้านนะคะตำรวจที่รับเรื่องท่านแรกก็คือพันตำรวจเอกภูมิยศเหล็กกล้าค่ะท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าบอกว่าธนาคารถ้าหากว่าพบความผิดปกติในการถอนเงินก็จะส่งเรื่องมายังตำรวจท้องที่นะคะจากนั้นตำรวจในพื้นที่นะเขาก็จะตรวจสอบแล้วรีบลงพื้นที่ไปหาที่บ้านเลยซึ่งในมุมตำรวจเนี่ยบอกว่าทำงานคือศูนย์
อืม
เอ โอ ซี เนี่ยถือว่าเป็นข้อดีของตำรวจแล้วค่ะเพราะว่าไวประสานงานกันไวทำงานง่ายขึ้นอย่างน้อยๆเลยก็คือผู้เสียหายก็จะได้รู้ตัวว่าตัวเองถูกหลอกแล้วทำให้ผู้เสียหายไม่ถูกหลอกซ้ำในครั้งต่อไปแล้วก็สามารถติดตามเงินคืนมาได้อย่างรวดเร็ว เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยนี้เขาจะไม่โทรไปหาคุณผู้ชมนะ
นี่เจ้าหน้าที่นั่ง อ่าใช่
คุณผู้ชมต้องเป็นคนโทรหาเขาเองในกรณีที่เกิดความเสียหาย อันนี้ก็ต้องแจ้งกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าอย่า อย่าหลงเชื่อ
สวัสดีค่ะคุณยายจาก เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะอย่างนี้ไม่ใช่
โกหกค่ะ
เออสวนอย่างนี้ได้เลย
เออสวนแบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้มีความคืบหน้าต่อปรากฏว่าเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวนะคะ
ค่ะ
ก็ลงไปพื้นที่บ้านของคุณยายผู้เสียหายนะคะ ปรากฏว่าเจอ อ่า แม่บ้านออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
ค่ะ
ในขณะที่ญาติของผู้เสียหายเนี่ยโทรศัพท์มาพูดคุยกับนักข่าวของเรานะคะ บอกว่า เอ่อ ขอให้มันเป็นความส่วนตัวนะนะคะ
อืม
เพราะว่าทางด้านของคุณยายเนี่ยก็อยู่ในบ้านนะคะ ไม่อยากให้มีใครมายุ่งวุ่นวายค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างนะคะ อยู่ในกระบวนการของตำรวจแล้ว แล้วก็ครอบครัวก็สามารถดูแลคุณยายได้
อ๋อ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็ก็ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์นะคะขอความเป็นส่วนตัว
อืม ใช่ค่ะในขณะที่ แม่บ้าน
อืม
ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าว แม่บ้านนะคะ บอกว่าโอ้โห
ตกใจนะ
ตกใจเลยพอรู้ข่าวนี่นะคะ ที่ผ่านมาเคยเตือนคุณยายแล้วนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยคุณยายชอบออกไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับโทรศัพท์ข้างนอก
อืม อืม
เอ่อ ทุกวันอังคารนะคะ คุณยายบอกว่าโทรศัพท์เนี่ยโทรออกไม่ได้ต้องเอาไปให้ร้านค้าเขาดูบ่อยๆนะคะ
ก็จะไปที่ห้างหนึ่ง อืมอืม
แม่บ้านบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องมีการดูแลคุณยายอย่างเข้มงวดมากกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
แกโดนโดนหลอกลงทุนหรือว่ายังไงครับพอรู้ไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าตำรวจมา
อืม
ตำรวจมาแต่คุณหลานของเขาอะจะให้พี่มาคืนนั้น แต่มาไม่ได้หลาน พี่ก็เลี้ยงหลานเนาะ
ครับ
เลี้ยงหลานเล็ก ก็ว่าบอกว่าตำรวจมาเต็มเลย
อืม
คุณนนท์บอกว่า พี่เข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลานมันติดยายมาก เป็นคนยายไง
ครับครับ
ก็เลยว่าเอออย่างนั้นผมก็ไม่รบกวนพี่แล้วแหละ เพราะว่าไว้ใจพี่ไง
ครับ
เพราะว่าพี่ทำสองบ้านบ้านอากับบ้านหลาน
อืมอืม
ก็เลยว่าตอนเช้ามาได้ยินข่าว
อืมตกใจเลย
ตกใจพี่ขนาด ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะแต่พี่ไม่รับทราบว่ามัน
ว่าเสียไปเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ค่ะ แต่เขาบอกว่าเสียเยอะอยู่
อืม
แต่แกก็เตือนอยู่ว่า ไปก็ล็อกบ้านให้คุณป้าด้วย ปกติต้องล็อกตลอดต้องล็อกนอกล็อกในพี่
อืม ก็คือว่าต้องเข้มงวดกว่าเดิมต้องป้องกัน
เข้มงวดกว่าเดิม พี่ต้องล็อก พี่บอกเขาว่าให้ล็อกนอกล็อกในด้วยนะ
ครับ
ใช่ก็นั่นแหละ แกก็ทำตาม
อืม
ประธานชุมชนว่ายังไงบ้างคุณณัฐพรค่ะบอกในวันเกิดเหตุเนี่ยพยายามตะโกนเรียกคุณยายแล้วเพื่อให้ออกมานะคะจะได้มาช่วยกันตั้งสติกันแล้วก็ดึงแกออกมาจากช่วงเวลาที่คุยกับปลายสายอ่ะซึ่งมันเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นมิจฉาชีพนักข่าวก็เลยถามว่าคุณยายท่านไม่ได้รับฟังเลยหรอผู้นำชุมชนบอกว่าใช้คำว่ายังติดพันกับสายนั้นอยู่ดีกว่าค่ะก็เลยใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมคือหน้าบ้านอ่ะก็เกลี้ยกล่อมไอ้ในสายอ่ะก็ปั่นไม่เลิกผู้นำชุมชนบอกนะคะก็เลยใช้เวลาประมาณนึงจนลูกหลานคุณยายมามาที่หน้าบ้านค่ะตอนนั้นก็ไม่ทราบแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นผู้นำบอกว่าตัวของคุณณัฐพรเองแล้วก็คุณยายเนี่ยนะคะมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ใกล้เคียงกันเลยมาพร้อมๆกันเมื่อประมาณห้าสิบกว่าปีก่อนรู้มาว่าคุณยายเนี่ยเคยทำงานบริษัทเกี่ยวกับการเงินการบัญชีแต่ไม่ได้รู้รายละเอียดที่ลึกกว่านี้นะคะแล้วก็บอกว่าปกติพูดคุยกันกับคุณยายตามปกติเลยค่ะแต่ปกติเนี่ยแกเป็นคนชอบเก็บตัวนะรักสงบนะคะเวลาคุยกันท่านก็น่ารักใจดีเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือแต่ตอนนี้เนี่ยขวัญกำลังใจคุณยายก็น่าจะดีขึ้นแล้วนะคะและเชื่อว่าหลังจากนี้ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่าโอ้โหทุกคนมารุมมาตุ้มเตือนคุณยายกันขนาดนี้แล้วค่ะ
อืม อืม